ครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ มาซ่อมพัดลมนะครับผม อันนี้วัดค่า C ของตัวเครื่อง ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสักปี 2 ปีแล้ว มันจะอยู่ที่ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันวัดได้อยู่ประมาณ 0.9 ไมโครฟาราด คือพูดง่ายๆไม่ถึง 1 ไมโครฟาราด ค่ามันจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับ ครับ เนี่ย อันนี้คือลองวัด ถอดสายวัดนะครับผม ลองดูตามหน้าจอกันได้นะครับ จาก 1.5 ไมโครฟาราด เหลือไม่ถึง 1 ฟาราด 1 ไมโครฟาราด ส่งผลให้พัดลมหมุนเอื่อย หมุนช้านะครับผม อันนี้เปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ยี่ห้อรอบนี้ผมซื้อของดีมาหน่อย จากครั้งก่อนนะครับ หลังจากเปลี่ยน เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่า หลังจากเปลี่ยนเป็นไงนะครับผม อันนี้บัตรกี แบบบัตรกีนะครับ มันจะมีแบบสายแบบบัตรกี นะครับ ผมซื้อแบบบัตรกีมา อันเนี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน หลังจากที่ผมเปลี่ยนเสร็จไปแล้วอะ พัดลมหมุนแรงขึ้น เบอร์ 1 เบอร์ 2 คือ คนละเรื่องกับตัว C ตัวเดิมนะครับผม ตัวคาปาตัวเดิม นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยมันก็หมุนแรงขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับผม โอเค น่าจะมีประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ ครับ เป็นการเปลี่ยน capacitor พัดลมแบบง่ายๆกันนะครับผม ครับ โอเค จบคลิปครับผม